สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพ้วพี่น้อง บอสแพรวพราวเราไปเที่ยวยุโรปเราไปทำการแสดงอยู่ยุโรปเราก็ไปเที่ยวยามมื้อเว็นเราก็ไปแต่งตัวไปเก็บหอย พี่น้องธรรมชาติงามงามบรรยากาศเราไปเก็บหอยอยู่ทะเลลมแฮงแฮงแต่ว่าตอนเราย่างลงไปเพิ่นก็บอกว่าระมัดระวังเด้อแม่แพ้วสัตว์บ่มีแพ้วคนอีกคนเด้มีแพ้วคนเดียวพี่น้องเพิ่นแซวกันเล่นเนาะ หินน่ะโขดหินพี่น้องแล้วก็ย่างลงไปเก็บหอยแล้วก็เรามีภาพวิดีโอให้เบิ่งหมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งได้ในเพจอัน หมอลำแพรวพราวเด้อพี่น้องโอ้ยเป็นตาฮักงามหลายพี่น้องแม่แพรวเราก็หุ่นดีเนาะใส่หยังเราก็ดูดีไปเบิดพี่น้อง แล้วก็เขียนแคปชั่นแบบนี้เนาะพี่น้องจ๋ายายนิวสิอ่านให้ฟังเนาะแล้วก็คอมเมนต์พร้อมเนาะพี่น้อง FC เพิ่นกำลังไหลเข้ามาคอมเมนต์นำแม่แพรวเนาะพี่น้องจ๋าบรรยากาศงมหอยที่ฮอลแลนด์แม่แพรวสั่นมาเล่นเบลเยียมเด้อจ้า สาวยโสอยู่เบลเยียมก็มีเด้อจ้าทรายมูล FC เพิ่นคอมเมนต์เนาะพี่น้องเพิ่นอยู่เบลเยียม เป็นคนยโสคือกัน คุณแม่แพรวไปเที่ยวได้ภาพ และสถานที่เป็นอยู่ ให้ดูได้เหมือนได้ไปเองเลยค่ะ ทุกอย่างชัดเจนดีภาพเสียงขอบคุณมากนะคะ บรรยากาศดูแล้วมีความสุขมากเลยค่ะ แม่นพี่น้องจ้ายายนิวกะเบิงไปยิ้มไป เมืองบรรยากาศเมืองนอกเนาะพี่น้อง น้องแพรวสุดยอดสวยงาม ยังไม่ไปหาหอยอีกเจ้านี่ของแท้จริง ๆ เด้อชอบหลายจ้า แม่นพี่น้อง เราไปเก็บหอยแม่พลอยแล้วไปแม่แพรวเราไปย่างลงน้ำเก็บหอยเลยได้พี่น้อง โอ้ยธรรมชาติค่ะ น่ารักมาก ธรรมชาติอยู่ดูควบกับน้องโตเกียวน่ารักทั้งพ่อทั้งลูกและแม่จ้า แม่น FC กับเบิงทั้งสองทางพี่น้องยายนิวก็คือกันทั้งเบิงแม่แพ้วแล้วก็ทั้งเบิงทางอันน้องโตเกียวกับพ่อเนาะพี่น้องเป็นตาฮักหลาย ขอบคุณนะคะที่ถ่ายมาให้ชม เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเลยค่ะ ลมแรงแรงเนาะจ้ะแม่นพี่น้อง ลมทะเลแห้งแห้งแม่แพรวพราวเก่งทุกอย่างชื่นชมค่ะ ขอให้ขึ้นปังปังเจ็บปังปังจ้าแม่นของน้องทั้งสอง แม่นพี่น้องก็ขอให้เราเฮงเฮงปังปังสุยางเนาะพี่น้องไปทางใดมั่งใดกะ ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อแม่แพรวชอบความเป็นธรรมชาติของแม่แพรวแต่งตัวกะงามทำความโกะเป็นตาหักคักพี่น้องโอ้ยแล้วแต่งอย่างเราก็งามแล้วหุ่นดีพี่น้อง บอดแพ้วนะวิวสวยมากค่ะเลิศค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะสองสาว อยากไปเก็บจังเลย เป็นตะม่วนแท้ค่ะ FC เพิ่นกะแซวอยากไปเก็บหอยเด้พี่น้องเป็นตะม่วนหลายยายนิวอยู่แคนาดายายนิวก็บ่เคยไปเก็บดอกพี่น้อง แต่ว่าเบิ่งแม่แพ้วเป็นตะม่วนเป็นตะม่วนพี่น้องจ้าพี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า โอเคค่ะ thank you bye bye.